วันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็เป็นเรือน CB นะครับผม อันนี้เป็นเรือนสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับผม ลองจะมาลองดูว่ามันจะใส่ได้ใช่ไหม
เครื่องร้อนแล้วครับ พี่โคตรปะวะ
เฮ้ย เอาถ่ายได้ตอนไหนเนี่ย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ OHMZING นะครับ วันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็เป็นเรือน CB นะครับผม เป็นของ จีนะ อันนี้เป็นเรือนสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับผม
อะไรนะลาซาด้า
ลาซาด้าครับผม อันนี้ก็เป็นเรือน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ ปากสามสิบ แล้วก็เอออันนี้อะไรเขาเรียกอะไร อ๋อ ลิ้น ลิ้นสามสิบเออตะไบปากเออปากสามสองนะครับเป็นของคุณคนนี้นะครับ
ลิ้นสามสิบปากสามสอง
คนคนนี้นะ เออ คนคนนี้คนเดิมเลย ออกทุกทุกคลิป อ่า ลองจะมาลองดูว่า อืม มันจะใส่ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ใส่ได้ใช่ไหม
<laughs> เราต้องอะไร
ก็ใส่ได้แหละก็ใส่ไปแล้วไอ้เนี่ย ก็มาถ่ายให้ดูเฉยๆ มาลองเฉยๆว่ามันมันแบบนิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ เผื่อใครที่อยากไปซื้อตามก็
ใช่แล้ว
ถ้ามันใช้ได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใช่ไหม ที่จำลิงก์ได้ไหมนะ
ใช่ครับอันนี้ก็ได้ซื้อแยกนะเพราะว่ามันส่งของร้อยห้ามา
ใช่ ก็มีที่ผม ที่ที่ที่จะตำหนิหน่อยก็คือ ส่งขาคันเร่งมาผิดนะครับ เป็นน่าจะสั่ง น่าเป็นของอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันสั้นๆอ่ะ
ฟาดทิ้งแล้วครับ
ใช่ ฟาดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมาตัดมาแต่ง
แต่งรูแต่งรูตรงนี้ด้วยนี่
แต่งแต่งหลายอย่างก็จะมี ถ้าใครอยากทำตามเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำตรงไหนบ้าง อันดับแรกนะครับ คือเราต้องเอาตะไบนะครับ มา ตรงนี้นะครับ ทำตรงนี้ให้มันกว้างออก เพราะว่ามันไม่ตรงรูนะครับ รูน็อต รูน็อตพันฝา
ต้องรูวาล์วนะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่แปลงนะครับผมสำหรับใส่เอ่อแมทร้อยสิบตัวใหม่นะครับ เอส สี่ ก็ เราต้องทำการเอาตะไบนะครับ มา ทำให้รูนี้ขยายใหญ่ไม่งั้นมันจะติดแล้ว
ใบมันจะปิดสนิทไม่ไม่ปิดสนิทใช่
ไม่ไม่ ไม่ไม่สนิทเนาะ มันจะยกไว้ เพราะว่ามันมันติดไอ้ตัวนี้มันแน่นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะที่เราทำก็แต่งตัวนี้เนาะ
แค่นี้แหละใช่ใช่ตรงนี้
ไม่ไม่แต่งตัวนี้ตัวนี้
ใช่สองอย่าง
เอาตะไบเอาตะไบมาถูนะครับ ให้มันเล็กให้มันเข้ากับแมทได้แล้ว
ต้องลองไปวัดกับแมทดูครับ
ใช่ เผื่อบางที่ของเพื่อนๆอาจจะสั่งมาแล้วแบบเข้าพอดีเนาะ
ใช่ครับแต่ของผม <laughs> ไม่พอดีต้องเนี่ยแต่งเอา
ไม่พอดีมันใหญ่นะครับ ก็ต้องทำออก มา เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ อันดับแรกก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน อันนี้จะเป็นตัวแปลงนะครับผม ก็ใส่เข้าไป อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดอะไร เรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้สวยๆเลย มากันดูกันว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะ เออ ยังไม่ได้ลองเลย ใช่ไหม
ไม่ลองจริงๆครับ
ยังไม่ลองเลย ยังไม่เคยใส่เลยนี่ จริงเหรอ เอาใส่ไม่ได้ ใส่ไงนี่ มันตรงรูเปล่าวะ
ยันยันยันเข้าไปเลยครับเอาตัวนี้ออกมาก่อนก็ได้ครับ
นี่ปะเออใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับนอก
ตอกแม่ นี่นะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับผม เอาไว้ใส่เข้าไปเถอะ ก็ หมุนๆหาดู
ครับผมตอนนี้เราก็
อะไรครับช่องผมผมต้องเป็นคนพูดครับ
ใส่เสร็จแล้วครับก็ฝากติดตามช่องทินซิ่งด้วยครับผมก็
ไม่ครับผมช่องคุณดังแล้วคุณก็ไปเลยครับผมผมไม่ผม
อะไรครับมันยังไม่ดังครับดังไฟ
โอ้ยครับตอนนี้ก็คือ ใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับก็ปลั๊กมงปลั๊กแมทอะไรก็เรียบร้อยแล้ว
พูดใหม่พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
เอ๊ะ เราจะมาใส่สายคันเร่งนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนี้ก่อนนะใช่ไหม
ใช่
ไหนแค่ไหนนะ
ไม่ต้องเน้นมากก็ได้นั่นนี่เห็นไหมนี่
เดี๋ยวลมมันจะออก
นี่นี่
ไปเลย
คันนี่แหละเอ้ยลวงขึ้นไปเลย
ไม่คุณคุณก็ต้องดูผมเนี่ย คุณอย่าว่าแต่คุณแค่นั้นนะร้อยยี่สิบห้าคุณที่โดนเอาคืนนะ
โอ้โหยังขายยังเครียดมันไม่เศร้าเลยทุกวันนี้
ไอ้เหี้ยกูพังหมดจนเหลือแต่โครงมาเอาคืน
ใช่สันขวาน
เมียควายโง่
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องช่องพี่ห้ามมีคำหยาบไอ้สัตว์
โอ้โห
<laughs> พูดเหี้ยอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ซองพี่ห้ามมีคำหยาบไอ้สัส แค่นี้ในรถกูไอ้สัส
มันต้องใส่
พูดมา น้องน้องพูดพูดหน่อยครับ
ติดใช่ติดโค้ด มาดูว่าติดโค้ดไหมครับโอเคไฟขึ้นนะผมติดโค้ดนะผม
ติดโค้ดครับผม
ติดโค้ดครับ
มาดูครับ
ไปฟุกสตาร์ทดิ
ต้องต้องรอก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ดูดู โคตรตึงว่ะเพื่อน โอ้โคตรตึงว่ะ
ถึงไหม
แบบแรงเลย
กำลังอัดมันเยอะขึ้นเลย
เบรกโคตรเท่
โอ้ ขาเบรกรถเนี่ย
โคตรตึงว่ะ
ยกล้อหน่อย
เครื่องร้อนแล้วครับ
เออน้อง
พี่โคตรป่ะวะ
มันรถติดโคนเนาะ
โอ้
โคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวนะเปิดถังน้ำมันก่อน
ฮะ มันน้ำมันมันจะหมดเนาะ
ใช่
โอ้ยครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูตอนตอนแบบหมอบกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับไป
ไปโอ้ยครับก็ตัดมาตอนลองแล้วครับผมมาดูกันว่าจะ แบบว่าขี่ได้หรือเปล่า แต่มันรวนๆหน่อยนิดนึงเนาะมันเป็นไรไม่รู้เว้ย โอ้ยที่สตาร์ทยังไงมันไม่กับอะไรหรอก เรียบร้อยฟุกมามา ไอ้มาสีสตาร์ทให้
ไม่ตัวตัวใหม่มันบิดคันเร่งแล้วสตาร์ทไม่ได้ไง มันไม่ให้สตาร์ท
นั่น แมทแมทหลวมป่าวะ
แอดหลวงได้คันน็อตไหม
แมทมันหลวมเพื่อนๆต้องทำใหม่ เฮ้ย คุยตายไหมล่ะกูว่านี่ เพื่อนๆดู แมทหลวม ตายแล้วกู มึงอย่ามาตัดหน้ากูดิเฮ้ย ดูดิ ไม่ได้แล้ว เฮ้ยสบายสบายลูก แมทรวมครับเพื่อนๆโอ้จบแล้วเดี๋ยวต้องไปทำใหม่นะ เป็นไร
เป็นไรไหม ปกติปะ
หืมขี่ไม่ได้เลยแมทหลวม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แมทไม่คืนเว้ย แมทไม่คืนทีน
แมทไม่คืนต้องไปอันนั้น
เออ
ไปเคลียร์นั้นหน่อย ไปขึ้นแบบเข้าจ้ะ
ที่ว่าอะไร เขาเร่งค้างเกือบตาย สรุปแมทรวมฮะ ก็
ไขควงวะ
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่พวกผมใส่เองก็ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ มีไฟฟ้า
อะไรพ่อใหญ่มองทำไม
คนนี้ไฟฟ้าไหม
น่าจะไม่ได้เอามา ลองเปิดดู เป็นไงฟุกลองกับรถกูฟุก
ฮะ
คันลื่นนี่เหรอ
โอ้เหมือนสปริงมาห่องเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้ไม่ได้เว้ย
ได้มั้ง
เอ้ยได้อยู่ไปไปไปลอง
มีใครควงวะ
ไขควง
คันคันคันแมมรถไฟใหม่ปะ คันนั้นอยู่กันปะ
หกเหลี่ยมที่เอามาอยู่
เอามา
หางเลยไปรวมเฮ้ยแมทรวม โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวขอทำแมทไปก่อนแป๊บนึง